ชัยนาทเป็นเมืองโบราณที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและมีเรื่องราวในอดีตให้สืบค้นมากมาย รวมทั้งการเสด็จประพาสเมืองชัยนาทของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา
สวัสดีครับ เมืองชัยนาท เป็นจังหวัดในพื้นที่ราบลุ่มภาคกลางตอนบน มีแม่น้ำไหลผ่านถึง3สายคือเจ้าพระยาท่าจีนและแม่น้ำน้อย ทำให้ผืนดินแถบนี้มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสมแก่การเพาะปลูกเป็นอย่างมาก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จประพาสเมืองนี้ถึง3ครั้งด้วยกัน โดยการเสด็จประพาสต้นเมืองชัยนาทหนนี้ถือเป็นครั้งที่2ในรัชสมัยของพระองค์
เมืองชัยนาทมีความหมายว่าเสียงแห่งชัยชนะ ในอดีตเป็นเมืองยุทธศาสตร์ที่สำคัญเดิมตั้งอยู่บริเวณฝั่งขวาแม่น้ำเจ้าพระยาที่ปากคลองแพรกศรีราชา ครั้นถึงสมัยรัตนโกสินทร์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทางการได้ย้ายตัวเมืองชัยนาทมาอยู่ฝั่งซ้ายแม่น้ำเจ้าพระยา จากนั้นก็มีประชาชนเข้ามาตั้งถิ่นฐานกันหนาแน่นขึ้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสเมืองชัยนาทครั้งแรกในพุทธศักราช 2444 และการเสด็จประพาสครั้งที่สองนี้ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินทางเรือจากเมืองสิงห์บุรีขึ้นมาถึงเมืองชัยนาทที่อำเภอสัพพยาในวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2449 วันนั้น มีพระยารัตนกุลอดุลยภักดีจำรัสรัตนกุล สมุหเทศาภิบาลมณฑลนครสวรรค์มาเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาตรวจเยี่ยมทหารซึ่งหม่อมเจ้าคำรบปราโมทนายพลผู้บัญชาการทหารบกมณฑลนครสวรรค์ ได้ทรงนำมาเฝ้ารับเสด็จที่เมืองชัยนาท ครั้งนั้นพระองค์มีพระราชปฏิสันถานกับนายทหารเหล่านี้ และทรงเขียนชื่นชมไว้ในพระราชหัตถเลขาด้วย
เวลาคำนับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเรียบร้อย ได้ไปลองทักทายตั้งแต่ในสิบจนลูกแถวพูดจาคล่อง พิจคะ ขอรับเป็นทุกคน หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนคนคุ้นเคยเป็นคนหนุ่มๆทั้งสิ้น
รุ่งเช้าวันถัดมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประทับเรือพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินทางเรือไปยังวัดบรมธาตุริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นี่คือภาพถ่ายฝีพระหัตถ์วัดพระบรมธาตุจำนวนนับสิบภาพที่พระองค์ทรงถ่ายไว้ในครั้งนั้น ในภาพมีประชาชนทุกเพศทุกวัยต่างมาเฝ้ารับเสด็จกันพร้อมหน้า อันแสดงให้เห็นว่า แม้เป็นการเสด็จประพาสอย่างไม่เป็นทางการ แต่ก็มีประชาชนทราบข่าวการเสด็จครั้งนี้ พระองค์ทรงเล่าไว้ในพระราชหัตถเลขาว่า พระครูอินทโมลี ช้างอินทสโรเจ้าอาวาสวัด ได้จัดเตรียมการรับเสด็จเป็นอย่างดี
ถึงวัดพระธาตุเวลา4 โมงเศษ พระครูอินทโมลีจัดรับแข็งแรง ถึงทำประรำเป็นฉนวนผูกฉัตรและต้นกล้วย แต่ที่เก่งนั้น พระครูเดินเองออกไปบอกร้องวันทยาหัตถ์ให้ผู้ใหญ่บ้านและนักเรียนคำนับได้ถ่ายรูปและบูชาตามเคย
พระครูอินทโมลีเป็นพระที่มีวัดปฏิบัติงดงามยิ่งถือสมถะไม่สะสมทรัพย์สมบัติใดๆและไม่เคยขัดกิจนิมนต์ของชาวบ้าน แม้จะอยู่ห่างไกลสักเพียงใด จึงเป็นที่นับถือศรัทธาของชาวชัยนาทและเมืองใกล้เคียง จากข้อมูลของทางจังหวัดชัยนาทได้มีระบุไว้ว่าในคราวที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสเมืองชัยนาทครั้งก่อน พุทธศักราช 2444 ทางการได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์รวมทั้งพระครูอินทโมลีมาสวดมนต์ถวายพระพร ปรากฏว่าพระองค์ตรัสชมพระครูอินทโมลีว่าสวดมนต์ได้ดีเสียงดังฟังชัด ออกเสียงถูกต้องตามอักขระวิธีและสังโยคแม่นยำมาก จึงโปรดพระราชทานผ้ากรามพัดรองและย่ามแก่พระครูอินทโมลีด้วย วัดพระบรมธาตุ เป็นวัดเก่าแก่คู่เมืองชัยนาทมาช้านาน สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น มีเจดีย์พระบรมธาตุสถาปัตยกรรมแบบอู่ทองบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และทุกวันเพ็ญเดือนหกของทุกปี จะมีเทศกาลสมโภชพระบรมธาตุนี้ ส่วนพระอุโบสถและวิหารสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นพร้อมเจดีย์พระบรมธาตุ แผ่นศิลาจารึกที่อยู่บริเวณฝาผนังด้านหลังของวิหารนี้ มีข้อความจารึกถึงการฉลองการบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์พระบรมธาตุในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ ไม่ไกลจากวัดพระบรมธาตุพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทางเรือไปยังที่ว่าการเมืองชัยนาท และทรงพระดำเนินเลียบริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมกับทรงถ่ายภาพถนนหนทางและบ้านเรือนของชาวชัยนาทเอาไว้ด้วย